สวัสดีตอนเช้าๆตอนเช้าๆครับพี่น้องสวัสดีครับ วันนี้สิพาพี่น้องลงไปยามลอบกบครับพี่ ว่าโอ้หมานอยู่ครับพี่น้องได้ตัวนึงโอ้ยพุ่นละครับพุ่นละครับหมานมาแล้วพุ่นละครับ
หม่องนี้มันเป็นสวนเกษตรแต่ก่อนน่ะ แล้วว่าบักแตงมันจะเต็มเบิดเลยนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มา ชมสวนยางพ่ออุดมคือเก่าแล้วครับ ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับโอ้ยคิดฮอดหลายบ่ได้มาหาโดดแล้วเป็นเดือนแล้วครับเดือนก็กลัว
อ้าวสวัสดีครับพี่น้อง
อันนี้ยางเฮานี่ปลูกได้โดนปานใดพ่อนี่พ่อ
ตัวนี้ได้3 ปีกว่า
3 ปีกว่า
ผลที่มานี่ก็เป็นปีที่4มันเน่ากับปลาถิ่มมันก็ได้บ่เลย สมบูรณ์ปานใดมันเอามันมาใส่ตามมันกินอาหารของมัน
โอ้มันเฮ็ดใส่ตามร่องนี่เนาะ
เออตะกี้บางงานมันก็ปลูกมันสายนี่ใส่สามแถวสี่แถว
ปกติธรรมดาเฮาก็สิต้องปลูกแต่ยางเลยเนาะเพราะคันอยากให้มันอุดมสมบูรณ์อีหลีเนาะเต็มที่
เออ แต่มันได้ปลูกสวนใส่จังซี่มันก็สิงามไปตลอดเพราะว่ามันได้กินน้ำมาตลอดจังซี่ นี่ครับปล่อยนะ
อันนี้ลงหยังแน่พ่อนี่พ่อ
โอ้ตัวนี้เขาเอิ้นบักแฟง
มักแป้งบ่ครับ
กำลังปลูกอยู่
ป๊าดบ่แม่นหน่อยเด้ครับพี่น้องพุ่นล่ะพุ่นล่ะเบิ่งเอาครับพุ่น
คุณแฟง แฟงมีสองรุ่น
พุ่นล่ะครับอันนี้รุ่นใดรุ่นแรกบ่ครับ
เออตัวนี้รุ่นแรกรุ่นสองกำลังเฮ็ดแปลงปลูก
กำลังเป็นดอกกำลังสิเป็นหน่วยเป็นหมากตัวครับ
เออ
พุ่นล่ะครับ
มันอันแค่ ยาคุมมันก็บ่ถือใจปานใดนะ
เอายาคุมให้พร้อมติดนี้
โอ้อันมันคุมหญ้านี่บ่หญ้ามาเกิด
โอ้คุมยาเอาตีแล้ววันฉีดยาคุมคือคนนี่
บ่ เขาฉีดอยู่ที่
โอ้คุมยาพร้อม
ตอนเขาสิเขาปลูกตรงนี้
ถ้าบ่คุมก็บ่ได้
มันเกินที่เราสูบบ่ได้
มันส่วนหลายเนาะครับเฮาสิมาเอาเสียเอาคือแต่เก่ามันก็ยากเติบอยู่ครับ
สูบบ่ได้ เออ เสียเอาบ่ทนเสียบาดนี้ค่าแรงงานก็แพง
ครับ ครับครับ
ก็ได้ใส่ยาคุมน้ำส่องมัน
หลายรุ่นบ่พอที่ลงปลูก
เดี๋ยวนี้พอปลูกมีอยู่ บ้านนั่นก็รุ่นหนึ่งนี่เป็นรุ่นที่สองรุ่นที่สามกำลังสิลงอยู่
ใช่ครับ
นี่
รุ่นที่3ครับ
รุ่นที่สาม
ลงไปครับนี่
กำลังเฮ็ดแปลง
โอ้กำลังเฮ็ดแปลงครับ
ปลูกพร้อมกันเลยนะ จ้างคนงานมา
แต่ว่าคันเฮาลงหมักแฟงจังซี่กับสวนยางจังซี่มันสิเข้าท่าบ่
บ่ บ่มันบ่เกี่ยวกัน
บ่เกี่ยวกัน
บาดนี้ยางที่มันได้เปรียบมันสิมากินคนน้ำแป้ง
โอ้ แสดงว่ามันได้ผลดีได้
เออ ยาง
ทั้งเอาใช้ง่ายภาษาพื้นบ้านเอาทั้งได้ทั้งโตทั้งเต็ง
เออ เออ
โตก็คือนี่สวนยางก็สิได้ปุ๋ยไปนำในโตพร้อมบ่พอ
พอดีเฮาปล่อยน้ำใส่บักแฟงจังซี่ บัดไอ้ยางก็สิไปกินน้ำเพิ่น ร่องกลางเขาก็ปล่อยใส่ยางร่องขอบก็ปล่อยใส่แป้งมันก็กิน
ไปน้ำกันหมด
เบิ่งยอดมันติ บานนี้ยอดของเขานั่นแดงจริงๆยอดของเรามันบ่แดงแน่
ครับแม่นอยู่ครับ
ยอดมันสิต่างกันของเพิ่นมันแดงของเรามันบ่แดงมันได้กินน้ำ
โอ้ยพูดแล้วครับ ว่าไง อย่างนี้มีจักต้นพอสวนเฉพาะสวนเนี่ย
นี่มัน500ต้นบ่เนาะทั้งเบิด
500ต้นก็ถือว่าบ่หลายดอกเนาะ
บ่หลาย
บ่หลายแต่ก็สวนอื่นก็มีอีกอยู่ครับมาเบิ่งบักแฟงครับพี่น้องเบิ่งพอวิธีปลูกของเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดจังไดครับ โอ
มันสิเริ่มหมดหน่อย
้ ครับอันนี้เบิ่งดูพอพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งหน่วยมันดู
เอาไว้มาทั้งที่มันจังสิเห็น
ครับ อันนี้ประมาณได้เดือนเนาะพอเนาะเดือน
ตัวนี้มันสิเข้า2 เดือนพอดี
ถือเอาถือเข้า2 เดือนแล้วพอ โอ้กำลังสิเป็นหน่วยเป็นหมากครับพี่น้อง
มันกำลังออกหน่วยมันกำลังสิ
ไปดูครับพ่อ
อันนี้หน่วยมันกำลังสิออกมาเนี่ย
โอ้กำลังสิออกมานะครับเนาะ แต่คันออกมาสิบ่โดนบ่พอนี่
บ่โดน
หน่วยใหญ่
พอดีเฮา กลัวมันสิออกซ่านี่พอตัดยอดมันนี่
โอ้ตัดยอดบ่ครับ
ตัดยอดให้มันแตกออกเป็นหลายยอดนี่นะ
โอ้วิธี
เฮานับเบิ่งใบมันนี่ ได้8ใบเฮาก็ตัดมันก็สิได้8ยอดเลยมันสิออกตามคอมันจังซี่นะ
โอ้ นับเบิ่งใบ วิธีเอาจังได๋พอเอาขั้นตอนใหม่กันนะ
เฮาสิ เฮาก็นับใบมันมา1นี่
นับเบิ่งอันใดเนี่ย
มันก็ได้ยอด1นี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ใบ2ก็2ยอด
ครับ
นี่ใบ3นี่3ยอด
ครับ
ใบ4นี่4ยอด
ครับ
นี่ใบ5นี่5ยอด
อ๋อ
นี่ใบ6นี่
ครับผม
6ยอดนี่ คือหมายความว่าเครืออะไรได้6เครือว่า
โอ้ หกเครือแตกออกไปเรื่อยๆป่ะครับ
มันออกมาเลยเป็น6เครือ
หกเครือครับ
มันเนี่ยถ้าเฮาคำนวณเฮาก็เอาแค่เครือละหน่วยจังซี่ก็พอแล้วหกหน่วย
เอาเครือละหน่วยคำนวณแล้วป่ะครับ
คำนวณนี่ตัวนี้มันยาวมากสิ
แต่ว่าก็ต้องเป็นหน่วยทุกเครือ
เป็น
อย่างต่ำก็คือหน่วยหนึ่งล่ะครับอย่างต่ำได้ครับ
<laughs> มันต้องเป็นหน่วยทุกเครือ้นะ
โอ ครับครับ
มันจะเป็นลักษณะเดียว
แต่ว่าก็ต้องตัดแม่นบ่
เฮาตัดยอดนี่หมายความว่าให้มันแตก ให้มันหลายๆเครือว่าไง
โอ้ให้มันได้หลายเครือ ครับ
นี่คือตัวนี้นี่ มันมาผู้เดียวมันกินนี่นิ่งนะนี่เห็นบ่
ใช่ครับ
มันก็สิไปเลยได้บัดนี้
โอ้คันเฮาบ่ตัดนี่มันสิไปของมันเลยว่าตัว
มันก็สิไปของน้องของน้องฮอดพุ่น
ของน้องนี่เครือเดียวเอาหลอดไปเลยบัดนี้
นี่เดี๋ยวเฮาก็ตัดปุ๊บนี่
ตัดปุดออกมันก็สิแตกออกมาบัดนี้
มันก็แตกมานั่น
ครับ
หนึ่งใบนี่สองใบนี่ก็ได้2ยอด
ครับ
สามใบก็3ยอดสี่ใบนี่ก็4ยอดนี่ใบห้าก็5ยอด
ครับ
หกใบก็6ยอดนั่นเจ็ดใบก็7ยอดนั่น้
ครับ โอ มันก็สิแตกออกมาสิเป็นเจ็ดยอด
อย่างน้อยมันสิได้อยู่ตัวหาหน่วยเนาะ7ยอดนี่
โอ้ยก็ได้แล้วนะครับ พูดแล้วครับ
คันอาหารมันบ่อนก็สิได้ตัว
ครับพี่น้องอันนี้เป็นความรู้นะครับพี่น้อง
นี่บัดนี้ มันออกมาเต็มที่บัดนี้
อันนี้เต็มที่ตัดแล้วว่ะเถอะ
เต็มที่ตัดเอาพ่อดอก
นี่กำลังปงยอดกำลังแตกเป็นเครือออกไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
นั่นเงาเดียวนี่
เงาเดียวได้ครับนี่
เอามานอนน้ำเครื่อง
เงาเดียวก็คือเม็ดเดียวนี่มันบ่ที่เฮาเพาะลงไปนี่
นั่น เม็ดเดียวนี่
พูดแล้วครับ
แต่เอามานับยอดบาทนี่1 2
ครับ
3 4ใช่ละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ครับ
11 12 13มันเลย13เครือ14เครือเงาเดียวเลย
ครับ ครับ แต่ว่าคันมันหลายเครือจังซี่คันหลายหน่วยจังซี่มันสิใหญ่บ่พอคือจังได
โอ้มันก็ใหญ่อยู่แต่ว่ามันไปเครือไผเครือมัน
โอ้เป็นเครือไปคือมันหน่วยก็อุดมสมบูรณ์คือเก่าว่าซั่นหน่วยก็สมบูรณ์คือเก่า
มันมาหากิน มือมัน
ครับ
เดี๋ยวมันซุ่มมันก็สิลงไปหาดิน
โอ้มันก็สิย่างลงไปอีก
ให้หน่วยมัน ห่วงมันอย่างเห็นบ่ดีนี่หน่วยมัน
ครับ
นี่หน่วยหนึ่ง
ครับ เริ่มเป็นหน่วยแล้วครับพี่น้อง
บ้านนี้ไขมันซ้ำนี่เขาก็เริ่มฉีดยาบำรุงมันได้
โอ้ซ้ำนี่ก็เริ่มฉีดยาแล้วนะครับ
ใส่ยาบำรุงพวก
ยาบำรุงหรือว่าปุ๋ย พ่นบ่พอ
ปุ๋ยพ่นพวกกันนี่ละ ก็มีขายทั่วไป
ครับ
แต่ว่ามันพวกให้มันจับหมากจับหน่วยเนี่ยนะมันมีของมันอยู่
โอ้มันมีเขาขายอยู่แล้วล่ะครับ
แต่เขาจะไปบอกยี่ห้อมันก็ไม่แนว
ครับ
เพื่อนกันดีหนึ่งหน่วย
เป็นหน่วยแล้วครับแต่ละเครือนี่ครับ
มาหอดเพียงก็สิมาอีกนี่
มันสิมีหลายหน่วยอยู่ปานนี้
นั่นมันมีหน่วยเดียวเลย นี่
แสดงว่าแต่ละเงานี่บ่ต่ำกว่า ได้อยู่ดอก20โลแม่นบ่พ่อ
ก็สิบ่ได้บ่
อย่างต่ำ20 โลครับ
กันเบิ่งตามหน่วยมันนี่ว่า
เบิ่งตามหน่วยมันแล้วแต่ว่ามันก็เป็นหน่วยอยู่แล้วครับแต่ละเครือเป็นหน่วยอยู่แล้วครับ
นะ นี่มันมา มันห่างกันอยู่สองใบหนึ่งก็มาจับอีกแล้วนี่
โอ้จับอีกแล้วนี่ครับ
นั่นนี่หน่วยนี่
แต่ละเครือได้นี่ครับ
นี่มันก็มาออกหน่วยนี่อีกแล้ว
เงานี่มันก็สิมีอยู่อย่างต่ำก็7เครือ
คำนวณ
7เครือออกมาแต่ละเครือก็มีหลายหลายหน่วยเด้ครับพี่น้องบัดนี้นี่แหละครับวิธี บ่แม่นว่าเฮาสิปลูกแล้วแล้วเลยเด้ครับบ่แม่นว่าสิมีบ่แม่นว่าสิให้แต่ปุ๋ยอย่างเดียวแม่นบ่พ่อ
เฮาก็มีพวกฮอร์โมนพวกนี้ให้มันนำ
ครับ
มันกินอิ่มมันก็พี่
ครับ
กินว่าอิ่มมันก็แล้วแต่มันจะเป็นไปแล้วเนาะ
เออ คันกินอิ่มมันก็พี่คือว่าล่ะครับ
คันว่าน้องกล้วยเฮาก็กินอิ่มมันก็พี่ได้แล้ว
ครับ โอ้ย อันนั้นมันสวนยางคือกันบ่พ่อ
โอ้ตัวนั้นของเพิ่นคนละเจ้ากัน
ของเพิ่นโอ้เพิ่นหลายหลายปีแล้วเนาะ
ของ ลูกหลานพี่น้องเฮานี่แหละ
ครับ อันซุมนี้พ่อ อันซุมนี้ซุมตะเกามันบ่เนี่ย โอ้ซุมตะเกาแต่ว่าไถออกแล้วพอแล้วมันบ่อ๋อพอแล้วบ่พอบ่ไผ่จอปานใดซุมนี้ครับ
มันบ่ถูกใจกับเปลี่ยนใหม่
บ่ถือใจก็เลยเปลี่ยนใหม่เฮ็ดใหม่ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
มันเฮ็ดให้เฮาเสียเวลานะ
อันนี้มันแปลงใหม่แม่นบ่พ่อ
แปลง
แล้วก็อยู่ในไร่เดียวกันนี่แหละครับพี่น้อง
ใหม่ เตรียมสิปลูก
เตรียมสิปลูกพันธุ์อิหยังพอที่เอามาปลูกนี่ครับ
ตอนกล้าเจียวนี่กล้าอันพระราม
หื
พระราม
เพิ่นเอิ้นว่าพันธุ์พระราม
ตางอบทอง มันสิมี
แพงบ่นี่พ่อ
ของหนึ่งก็450 บาท
นับเม็ดเบิ่งบ่ใน
ในมันก็มีอยู่ 2,000 ใน
โอ้
<laughs> เฮามากาเฮ็ดจังซี่มันก็ได้สอง
2,000 2,000เงา 2,000เงา
ได้พันหลุมหมองไงจ้ะ
พันหลุมแต่ว่าให้ใส่หลุมละสอง
ใส่หลุมละสอง กันมัน
มันก็แตกเป็นยอดคือจังให้เบิ่งมื้อนึงแหละครับพี่น้องแตกเป็นยอดออกแล้วก็ หกยอดเจ็ดยอดไปเรื่อยๆแหละครับ
ก็แล้วแต่เฮาสิแต่ง
แล้วถ้าเฮาสิตัดแล้วถ้าเฮาสิเฮ็ดครับ
แต่เฮาบ่ตัดมันก็ได้ยอดเดียวแล้วแต่มันสิออกมันก็ได้บ่ได้นะ
ครับครับครับ
ก็บังคับมันนำ มันมักบังคับ
แต่ว่าได้เปรียบมันอย่างเนาะพอเนาะ
<laughs>
งามขึ้นงามคือเบื้องใบสังเกตเบื้องใบเลยครับพี่น้องไป พูดแล้วครับ
มัน ปลูกเพื่อยาง
ปลูกเพื่อยางน้ำพร้อม
บักแฟงนี่ได้แน่บ่ได้แน่ก็เอา
อยู่ได้เฮาก็ใส่ปุ๋ยยางแล้วนะพอเนาะ ถือว่าอย่างเป็นผลพลอยได้คือว่าทั้งตัวทั้งเต่งคือจังผมว่าแหละครับ
หดน้ำมายางให้บักแฟงกินน้ำมัน
เป็นเรื่องกำนั่นเป็นเรื่องกำในแหละครับมันสิไปไสรอดมันบ่พอ <laughs> มึงจะไปไหนรอดเมียบ่เมีย โอ้ยผู้เสียหญ้าก็ได้ครับผู้ล่ะ
อุ้ย
มาเสียหญ้าทอยพออุดมครับ
ผู้เฮ็ดแปลงให้ สีแปลงให้เฮ็ด
อันนี้ลงแล้วที่นี่พอ มันยังบ่ทันได้ลงบ่ครับนี่โอ้เตรียมซื่อๆ
เตรียม
โอ้เตรียมซื่อๆนี่ครับห่างกันหลายปานใดพอนี่พอ
เมตร50
ห่างกันเมตร50ข้างเดียวแต่ว่าข้างพุ่นเด้
โอ้ข้างนั้นมันก็ล่อง
ใส่คนละแก่บ่ได้บ่
ใส่หันกับเครื่องมันสิมาหากัน
โอ้เครื่องสิมาหากันเฮาใส่ที่ก็บ่ได้เนาะครับมันสิทับกันครับโพดนี่ครับ
สีอันเขาให้เครื่องมา
โอ้สิเฮ็ดมาจังซี่เนาะแม่เนาะ
ตัวนี้มันเอา6 เมตร เพราะว่า
เฮ็ดให้น้ำไหลไปคลองมัน
โอ้น้ำไหลเป็นคลองยามนั้นเฮาก็ปล่อยน้ำลงมาได้ไหมพ่อ
ปล่อยน้ำไปจังซี่เลย
ครับปล่อยน้ำไปแต่พี่เลยครับ
บ่ต้องใส่สายยางมัน
ปล่อยลงไปเลยมันก็ตามมาตามร่องตามร่องเลยครับพี่น้อง ครับ
แกงร่องมันแหนไปน้ำ ต่อยาง
อุ้ยเก่งคักบ่พี่น้องผู้เฒ่าบ้านผม โพดแล้วพูดแล้วครับ หมวกกับบ่ใส่เบิ่งเอารถพี่น้องเอ้ยนี่แหละมนุษย์เหล็ก <laughs> เก่งคักบ่ นี่คือเฮ็ดมาแต่โดนแต่น้อยแต่น้อยเท่าใหญ่ว่าก็ว่าได้เนาะอีแม่เนาะ
แม่น
โอ้อันนี้เฮาโอ้เคลียร์มากบจังซี่เลยบ่แม่
แม่น
โอ้ก็เคลียร์มากบ ครับเคลียร์มากบจังซี่เลย
ยามมาปล่อยน้ำฝุ่นกับปุ๋ยมันจังบ่ไหลหนีนะ
โอ้เวลาเฮาปล่อยน้ำนี่ ครับ
เพราะว่าน้ำเฮามันไหลแห้งมันบ่แม่นสายยาง
ครับอันนี้คือเป็นระบบน้ำบ่ว่า ระบบน้ำที่ต่อท่อออกมา ต่อท่อออกมาเรื่อยๆ แล้วก็สิปล่อยมาแต่พูนพี่น้องเห็นบ่ครับพูดละพูดละครับ
บ่ใกล้แล้ว
พูดละครับ เป็นไดน้ำบ่พออยู่หั่น
เป็นได
เป็นไดใหญ่
สองนิ้ว
2นิ้ว
ปกติไอ้ตัวนี้มันสิยืนนี่ เฮาก็เปิดใส่ดองกลาง
ครับ
บัดนี้เฮาอยากมานี่เฮาก็เปิดตัวนี้ใส่
ครับ
เปิดตัวนี้ออกเอานี่ซุบอุปกรณ์มาใส่นี่
โอ้ตัวนั้นคือว่าเขาบ่ได้เฮ็ดตายค่า
บ่ได้
บ่ได้ใส่กาวติด
เฮาอยากเปิดหม้องไหนเฮาก็
เปิดดึงออกดึงออกเลยครับ
เปิดตรงนั้นนั่น
บ่แม่นป่าในภายในหมู่บ้านครับอันนี้คือส่วนตัวใส่ ดึงไปใช้ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
มันเป็นเทคนิคเฉพาะตัวไปมัน
ปลดออกไปใช้ก็ได้ครับ เป็นเทคนิคเฉพาะตัวครับ อันนี้ก็คือเป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งครับสำหรับหมักฟักหมักแฟงการปลูกหมักฟักหมักแฟงว่าสิปลูกแล้วก็สิแล้วเลยเนาะพ่อเนาะ ก็มีวิธีขั้นตอนหลายอันหลายแนวอยู่ครับพี่น้อง
อุปกรณ์มันเอาดีข้างไป
นี่ครับพี่น้องมาฮอดเถียงกับผมที่แรกผมว่าผักกาดไงผมว่าสิลาวจักบาทอยู่บ่แม่นเด้อครับพี่น้องอันนี้คือยาสูบบ่พ่อ
ยาสูบ
บุ้ยมาเฮ็ดหลายอันหลายนะ
ยาสูบพันธุ์พื้นบ้านเฮา
อันนี้ยาสูบพันธุ์พื้นบ้านเนาะพ่อเนาะ
นั่น
ผมก็บ่เห็นแต่โดนแต่หลายปีแล้วเด้ครับแต่กี้แม่ผมผู้เฒ่า มาล่างผู้เฒ่าพ่อผมนี่เพิ่นปลูก
นี่ คือ พวกยาม่วนมันคล้ายๆกับว่าสิปลอดสารพิษตัวบ่ได้ใส่หยังให้มันเนาะ
บ่ได้ใส่หยังเลยแม่นบ่พ่อ
บ่ใส่แต่ปุ๋ยยูเรียให้มันเท่านั้น
โอ้ใส่แต่ปุ๋ยยูเรียให้ผู้ให้มันเป็นใบงามมาซื่อ
ใส่ปุ๋ยยูเรียกับขี้ไก่เท่านั้น
บ่ได้บ่มบ่ได้อบมันบ่พอเอามาซอยๆแล้วตากแดดเลยแม่นบ่
ปกติเขาก็บ่มกันอยู่พอก็ค้านบ่มเขาก็ซอยสูบเลย
ซอยสูบเลยว่าเถอะ
เพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดขายในเลยสูบเจ้าของ
สูบเอาเองครับ เป็นหยังคืออะไรอะไรนะพอย่านพี่น้องเฮาได้เลื่อนซั่นบ่คือจังได๋
มันบ่ ไปซื้อยาเขาสูบมันบ่ทนซื้อ
<laughs> เบิ่งเดี๋ยวพี่น้องพี่ล่ะ ใบกะเพราก็มีหอมอิหยังก็มีหมดส่วนซุแนวเด้อครับอยู่นี่ครับเป็นข่าเป็นหยัง
ห่อละ 10 บาทบัดหน่อยๆนึงอะเปิงลองปลูกเองกันนะเอาอยู่
ครับ ครับ
มันบัด พอสูบอยู่
เอาบัดนี้พ่อบัดนี้ขออำลาพาจากพี่น้องเฮาเนาะพ่อเนาะ
อ้าวสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีเด้อครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ติดตามเราอยู่
เมื่อหน้าจังพอกันมาให้มันงามๆกันอีกก่อน
ครับเดี๋ยวเบิ่งถ้ารอชมคลิปหน้าเด้อครับไปเบิ่งไปรีวิวผักค่ายเพียบคุณพ่ออุดมเบิ่งคือเก่าล่ะครับเรื่องผักหอมเปรย์ขอบคุณมากๆครับ